เพราะการเจรจานะคะเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องมีอยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่อยู่ที่ว่าจะเจรจาแบบไหน ถ้าเราไม่เข้าใจในสิ่งนั้น หรือเราไม่เข้าใจว่าหนี้ของเราเป็นแบบเนี้ย แล้วเราจะพูดแบบไหน เราจะเจรจากับอ่ะเขาแบบไหน เราถึงจะอ่าพูดง่ายๆคือเราถึงจะ จ่ายเขาได้ จ่ายมากจ่ายน้อยขอให้พูด จ่ายมากจ่ายน้อยขอให้เจรจา จ่ายมากจ่ายน้อย ขอให้รับโทรศัพท์ เพราะคนส่วนใหญ่ค่ะ กลัวการรับโทรศัพท์ เพราะอะไรคะ เพราะเวลาเจ้าหนี้โทรมาทวงเนาะ หรือคนที่เขาโทรมาทวงเราไม่ว่าจะสถาบันไหนก็แล้วแต่ หรือไม่ว่าเราจะเป็นหนี้ทางไหนก็แล้วแต่ค่ะ มีคนโทรหาเราอยู่แล้ว แต่เราต้องรู้ด้วยว่าคนที่โทรมานั้นน่ะเป็นแบบไหน เราสามารถเจรจาได้แบบไหน ถ้าคุณเป็นหนี้กับทททคุณก็ลองไปคุยกับเขาดูนะ เราสามารถทำได้หลาย ๆ อย่าง เราสามารถปรึกษาคนที่เขาเคยเป็นมาก่อนแล้วเขาประสบความสำเร็จกับการเป็นหนี้คือการใช้หนี้ของเขาหมดแล้ว เราสามารถไปสอบถามเขาได้ว่าเขาทำแบบไหน เขาเจรจาแบบไหนก็เอามา adapt apply เป็นเราแล้วเราก็คุยกับเจรจากับเจ้าหนี้ของเรานั่นเองค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่ยาดาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ